ของเด็กอะค่ะถ้าเป็นของเด็ก
ถ้าแบบ
อืม
หนู
ของเด็กเลยเหรอมัน
ไหนวันนี้รีวิว
แบบห่วงใช่ไหมอยากเขาใส่
วันนี้ไม่รีวิวเหรอลูก
อ่ะสวัสดีค่ะเลย
มันก็ลองดูห่วงเล็กๆก่อนนะ
สวัสดีค่ะหนูกำลังจะเจาะหูแล้วนะคะพูดสิจะได้ได้
ต้องใส่
อันนี้คือยาหม่องนะ
เด็กๆนะ
ไม่ใช่เลือดนะ
เย็นเย็น
อืม
มันเย็นเย็น
นี่คือยา
พวก
ลูก
หม่องต้องต้องทายาหม่องไว้ก่อนกันแบบว่ากันเจ็บอืม
นี้ทั้งหมดแต่เล็กที่จะใหญ่กว่านี้เนาะ ของเด็กมันต้องเล็กกว่านี้หน่อยข้างในก็จะ
กันเจ็บกันฆ่าเชื้อโรค
ยังไม่เจ็บเลย
ก็จะมี
อืมยาหม่องยาหม่องดีจะได้นั่น
เนี่ย พวกนี้เก้าสิบหมดเลยแต่นี่
ไม่เจ็บหรอ
อืม ให้ยาหม่องมันซึม
อืมแบบนี้เท่าไหร่อะคะห่วงข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยอย่างคู่นี้ก็สามพัน
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บรักไม่ใช่เลือดยาหม่องอืม
อันนี้ คู่นี้สาม
ยังเลยยังไม่ได้ใช้ทำยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
คู่นี้สอง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทิ้งไว้สักพักก่อนให้ยาหม่องมันซึม
มันเย็นลูก
อ่าสามพันกว่านี้
มันจะหม่องไงเขาทาไว้
มันเป็นพริก
อืมพริก
เนี่ย
นะ
มันเป็นพริก
ประมาณประมาณ
พี่กิฟต์
มันสีสี
เนี่ย
ถ้าเกิดแบบเป็น
แดงสีแดง
เออเนี่ย
ห่วงถึงสองพันสามแต่
อดทนก่อน แป๊บหนึ่ง
แบบก้านก็เหมือนกัน
เออ
ลาเจาะมันได้ไม่มีเชื้อโรคอ่ะ
อย่างนี้น่าจะ
มันไม่ไม่
โควิด
ร้านที่จับแต่ร้าน
แอลกอฮอล์ด้วย
อ่ะ
ทาด้วย
นั้นน่ะ
ลองถ่ายรูปไปให้ดู
มันมันบางพ่อมันอยากได้แบบห่วงเอ้ยพ่อมันอยากได้แบบก้าน
อืม
อืม
นั่นแหละเจาะหูอ่ะมัน จะสวยก็ต้องอดทนสิลูก
แบบเป็นแบบก้านอะ
ใช่ใช่ หนูอยู่อไหนแล้วคะ
ถ้าก้านเดี๋ยวเวลาเขาใส่เด็ก
เดี๋ยวหนูถ่ายไปให้ดู
อไหนแล้วคะ
อัน อนุบาลไหนคะ
ใส่
อสองไม่มีคนอหนึ่งมาจอดนะเขายังนั่นอยู่นะมีอหนึ่งด้วยนะ
ไหนยิ้มให้กล้องดิ
มีอหนึ่งด้วยนะ
พอใส่ได้ไหมเด็กเนี่ยอะไรก็ได้ประมาณสองพันกว่าบาทนั่นแหละน่าจะ
อืมสวยเอาพูดพูดเลยได้ตัดคลิปเลย ตัดคลิปขายเลย
น่าจะ
สองพันกว่าใช่ไหม
ประมาณสองพันสองสองพันสามอะไรเนี่ยประมาณนี้
หายยัง
และถ้าเป็นก้าน
เดี๋ยวก็หาย
ถ้าเป็นก้านเอาเป็นก้าน เป็นก้านก็
เจ็บ
เป็นก้านก็
อ๋อ
คือ
ไม่ได้เล็กนิดเดียว
หรือจะเอาเล็กๆเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นี่ก็ได้
ใช่ แต่หนาใช่
ใช่ เนี่ย
พ่อมันอยากให้ใส่เป็นก้าน
เป็นก้านเหรอ
อืมพ่อมันบอกกลัวเกี่ยวแล้วไปหลุดไง
อย่างนี้ก็จะใส่แบบนี้ อ่ะลองใส่ดูแบบนี้
ถึงก็ต้อง
เนาะหนูก็ว่างั้นแหละ
ต้องเต้นเลยแล้ว
เอา
นะ
อ่ะลองใส่ดู
โอเคโอเค
นี่เป็นอยู่ตุ่มไม่ขนาดแต่ว่ามันก้านมันก็มี พอเหมือนกันนะ
ห่วงก็มีนะห่วงก็มี
เพราะว่ามันไอ้นั่นมันจะตีบาง และราคาก็มีตอนนี้มันดูเหมือนเล็กอะแต่ที่จริงมัน มันมันนั่นเห็นไหมแต่อันนี้มันจะตี เราจะใส่ไม่ไม่หลุดไม่ไม่หลุดเจาะยังไง
แม่ก็บอกให้เอาก้าน
ไม่ยัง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 อยู่เฉย
ไอ้แม่ก็บอกให้เอาห่วงพ่อก็บอกให้เอาก้าน
นั่งเฉยๆลูก
อ้าว
หนูคิด หนูคิด
เมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะเจาะเจาะเจาะแล้ว
ไม่อยู่ที่ อยู่ที่คนใส่แล้ว
อันนี้เขียนปากกาไง
ให้เขาให้มาบอกว่าเขาอยากใส่อะไร
อยู่เฉยๆดิของหัวตรงตรงตรง
แต่แต่ที่จริงถ้าให้ใส่อันนั้นราคาน่าน่าจะเอาเอาแบบอย่างนั้น
ตรง ป้าจะดูตรงตำแหน่ง
เขาก็ใส่คล้องจะได้แต่ทีนี้ไปโรงเรียนเขาจะนั่น
ไม่เจ็บ
ยังไม่ทำอะไรเลย
หรือเปล่าแต่โรงเรียนส่วนใหญ่ต้องมีก้าน
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
แล้วเป็นตูดมันเล็กๆไง
อากี้มาดูหลานเนี่ย
แล้วมันห้อยมันก็จะไปนั่นหรือเปล่าที่โรงเรียนอ่ะเพราะเด็กเล็กอ่ะ
อัน อันนี้นั่นเฉยๆเนี่ย
ไอ้พ่อก็บอกเดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่แม่ก็บอกเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวป้าแล้วดูตำแหน่ง
อ๋อพ่อกับแม่คนละอย่างกัน
ต้องดูต้องดูตำแหน่ง
ใช่
ใช่
หูเป็นหลัก
ตายแล้ว
เห็นด้วย
หลานบอกกลัว
ต้อง
หรือจะให้มาดูเอง
เจ็บเจ็บตรงไหนไม่เห็นเจ็บเลย
ต้อง ต้องมาดูเองหรือไม่ก็ตรงตัวที่เขา
ต้องให้ เดี๋ยวหนู
โทษ
เออ
ให้แม่เขา
นะคะ
ครับโอ้
มาดูเอง
ให้เขาได้เพราะว่าเขายังไม่ได้ใส่เลยนี่
โทษครับ
แต่แม่เขาอะ ตามหายังร้านแต่หนูบอกเขาแล้ว
ใส่ใส่ห่วงใส่ห่วง หูเขาหนาเนี่ยไม่ต้องใส่แป้นหลุดง่ายใส่ห่วงดีกว่า
ให้มาร้านนี้
แล้วก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้ไม่ใช่เหรอคะ
เพราะหูหนา
เขามาจากมหาสารคามบินมาแล้วก็
โอ้ เอาแล้ว โอ้หลุดเลย
เขาเขานั่นนะเขาสะบัด แต่ว่าเด็กจะเป็นอย่างนี้
นิดเดียวเหอะ
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ
โอ้สะบัดเห็น
<laughs>
ต้อง ต้องต้อง ส่วนมากเด็กจะเด็กจะเป็นอย่างนี้เด็กจะเป็น
ไม่สวยแล้ว
โอ้ยสวย
อย่างนี้
สวย
กอดอาไว้
มาให้ดูให้ดูให้ดูกระจกให้ดูกระจก
โอ้ยสวย
สวย
เขาบอกว่าต้องต้องอย่าสะบัดนะ
แล้วเนี่ย
เออ
ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร
สวยจัง
อ่าเอากระจกกระจกให้ดู ก่อนส่งให้ดูส่งดูตัวเองก่อนไหนดูดิอ่าดูดูข้างนั้น
ไม่มีอะไร
ไหนโอ้ยสวยอ่ะ
เออดูข้างนั้นเออเห็นไหม
โอ้โห
เออ
เวลามากับเวลานี่ไม่เหมือนกันเลยเนาะ
โอ้ <laughs> มั่นใจ
ต้องเช็ด
จับมือข้างนั้น
เช็ดเช็ดเช็ดแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะก่อนก่อนนอนสักสักสองอาทิตย์หนึ่งก็จะหมดอย่าถอดออกนะเพราะหูเขาหนา อย่าสะบัดนะสะบัด
คนเก่งลูก
นั่นนะอย่าสะบัด
ห้ามสะบัดเด็ดขาด
เด็กเด็กเด็กจะชอบสะบัด
มันจะหลุด
ไม่มีอะไร
คนเก่ง
ถ้าสะบัดก็จะนั่ง ไม่ตรงถ้าสะบัด
โอ้ยเจ้าหญิงไงเจ้าหญิง
ไปกินไอติมเดี๋ยวพาอาพาไปกินไอติมโอเค
เจ้าหญิงสวย
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรรอ
หายยัง
เฮ้ยเดี๋ยวก็สวยแล้ว
เดี๋ยวอา เดี๋ยวก็ไอ้นี่แล้ว
ได้ถ่ายคลิปตอนแรกเลยไหม
มั่นใจมากเลยมั่นใจ
ไม่
เด็กไม่รู้หรอกเด็กจะเป็นทุกคนส่วนมากก็เออจะได้จับเขามาถึง
<laughs> โอ้
เก่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปเล่าให้เพื่อนที่โรงเรียนฟังนะลูก บอกว่า หนูสวยแล้วนะคะ
โอ้ยเลือกต้อง อุตส่าห์แบบว่า
ใช่
เอาอันนี้อันนี้นะ
สีชมพูด้วยนะ
เลือก เออ พ่อกับแม่ก็ลุ้นเหลือเกิน
อันนี้อันนี้คุณคุณอาใช่ไหมคะ
แล้ว
คุณอาค่ะ
เอาแล้วพ่อแม่ไม่ได้พามาตะเจาะเอง
พ่อกับแม่ไปทำงาน
อ๋อ
ไม่เป็นไรสวย
ลุ้นกันใหญ่ มายังมายัง อ่ะอยู่เฉยๆอยู่
อย่าให้เขาสะบัดนะ
ทีเดียวทีเดียวเสร็จแล้ว
เฉยๆนะ
ไม่เป็นไรเลย
นิดเดียวลูก
เสร็จแล้วลูก
อย่าสะบัดอย่างเดียว
อยู่เฉยๆนะ
หนึ่งวินาที
พี่อย่าสะบัดอย่างเดียวเท่านั้น อย่าสะบัดดังๆนะจะได้ไม่เจ็บ
เสร็จแล้วไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่มีอะไร ถ้าโอเคข้างก็สะบัดไม่มีอะไรส่องกระจกส่องกระจกหน่อย
โอเคเรียบร้อย ส่องกระจกดิ
อ้าวกระจก
พี่จีนกระจกให้น้องหน่อยไม่มีอะไรลูกไม่มี
อ้าวอ้าว อ้าว
เรียบร้อย
อะไรซับอย่างนี้ไม่มีอะไร
ทีนี้
ไม่มีอารมณ์จะเลือกอะไรแล้ว
นี่
อ้าวอ้าวอ้าวดูลูก
ซับสวยสวยมาก
อุ้ย
โอ้โหสีชมพูเลย
เลย ชมพูด้วย
โอ
อัดคลิปไว้เลย
้ โอ้
เออ
ไม่อัดแล้ว
ไม่อ่านแล้ว
สวยเลยสวยดีนี่ไง
ไม่รีวิว
โอเค
ไม่ TikTok แล้วเหรอ
โอ้ไม่ตอบแล้ว
เอาให้ TikTok ไหม
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปบ้านค่อย
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อาจจะไปจะไปไหนต่อ
ต้อง ต้องต้องอ่าน TikTok อ่ะเช็ดเช็ดลูกเช็ดไม่มีอะไรไม่มีอะไรลูก
อาเช็ดน้ำตา
อายเขาอายเพราะอหนึ่งอหนึ่งเขามาเจาะอย่างนี้เลยนะเขามาแบบว่านั่นนี่เขาเจาะเขานั่นนะเขาเก่ง
อึ
วิ่งไป
อยู่นะ
บอึบ
เลย
พอแล้วหายแล้วมั้ง
อหนึ่ง
หายยัง
หายแล้ว
อหนึ่งอหนึ่ง
สุดยอด
เก่งมากเลยอ่ะ
เช็ดเช็ดแอลกอฮอล์เช็ดแอลกอฮอล์ให้หลานทุกวันนะคะ
ดูอา อาเจาะตั้งสามหูเนี่ย
สวยเนี่ยเนี่ย
น่าเห็นไหมดูต้องดูแล
เนี่ยโอ้โหสวยมาก
เยี่ยม
นะ
เลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้หนูไว้ก่อนก็ได้แต่แต่หนูชอบหัวเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ สวยลูกใส่อีกก็ได้สวยสวยเห็นไหมเราไปอวดเพื่อนๆเลยเพราะต้องบอกว่าไปจอดที่ไหนมาต้องนั่งเครื่องมาจอดที่กรุงเทพเลย
อืม
ดีมากเลย สวยสวย
เดี๋ยวให้แม่พามาร้านนี้นะ
แต่พี่แนะนำเขาต้องต้องหูเขาหนาต้องใส่เป็นห่วง
หนามากจริง
หูหูหนาต้องใส่เป็นห่วงอันนี้ต้องเช็ดแอลกอฮอล์ให้หลานทุกวันนะอาบน้ำสระผมได้ปกติแต่ถ้าจะเปลี่ยนพออาทิตย์หนึ่งปั๊บถอดปั๊บต้องเปลี่ยนทันทีเลยเปลี่ยนเป็นห่วงจะได้หายไวเพราะหูเขาหนา
ๆค่ะ
ใส่ห่วงหูกำลัง
หายแล้ว
เก่งมาก
ดี
หายแล้ว
นี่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 ป้าอย่าเล่าให้ฟังนะอหนึ่งเขามาถึงแล้วเขามั่นใจก็เจาะพอนั่งจริงเขาเขามาเจาะอีกสองรูด้วยนะ สวย
เดี๋ยวก็มาอีกจอบเป็นแล้ว
เดี๋ยวก็
ใช่
มาเปลี่ยนอยากได้อะไรไหนให้แม่
ใช่
อืม
เลือกเลย
ใช่เอาเป็นเอาเป็นห่วงมีห่วงเยอะ
ให้แม่มาพามาร้านนี้นะ
ไม่ต้องกลัว
ไม่เจาะแล้ว
ทำไมอ่ะสวย
อยากใส่อย่าง
<laughs> ก็นี่ไงใส่อะจอด
ทีนี้ไม่ต้องนั่นแล้วทีนี้ใส่
จอดแล้วก็ไม่ต้องจอด
มีห่วงเยอะแยะ
เฉย
แล้ว
เลยนี่ห่วงหนูต้องใส่ห่วงประมาณนี้
เนี่ยห่วงสวยๆทั้งนั้นหนูก็เลือกใส่ได้ละ
ห่วงกุ้งกิ้งกิ้งนี่ก็มีน่ารักอย่างนี้
<laughs> เอาไป
เดี๋ยวให้แม่กิฟ
ทีนี้ไม่ต้อง
โอนเงินมา
ทีนี้ไม่ต้องเจาะแล้วได้แต่ใส่เฉย
นี่นี่ของหนูนี่ต้องมีห้อยเพชรอย่างนี้น่ารักดีห่วงอย่างนี้กำลังดีนี่น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้
ๆเออ
นี่อย่างนี้น่ารักอย่างก็ใส่ประมาณนี้
นี่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับไปไปได้แล้วสบายแล้วเออสวยแล้วสวยแล้ว
เดี๋ยวให้แม่เขาดูดี